ทำยังไงให้ ทำยังไงให้มีความสุขกับคนที่รักเราทุกวัน เรารักทุกวัน สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนสวัสดีจ้าพอดีมีเพื่อนเขาถามว่าเคล็ดลับในการใช้ชีวิตคู่ของสมหญิงมันเป็นยังไงก็คือทำยังไงให้มีความสุขกับคนที่รักทุกวันอันดับแรกเราก็ต้องเป็นคนใจเย็นๆอย่างเช่นเวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็อย่ารีบตัดสินใจเพราะว่าเวลาที่เราอ่ะโกรธเราตัดสินใจผิดแน่นอนอยู่แล้วอ่ะแล้วอ่ะ หุบปากไปเลยพ่อกำลังคุยอยู่เอ่ออันที่สองเวลาที่แฟนเมียผัวกวนใจเราห้ามตัดสินใจ on the time เราตั้งสตินิดนึงแล้วก็หายใจแล้วเริ่มใหม่อย่างเช่น มึงก็รับโทรศัพท์ได้ไหมกูกำลังคุยกับคุณผู้ชมอยู่โอ้ย ไม่รู้คุยตรงไหนแล้วลืมอันที่สองคือเวลาที่ผัวเมียแฟนเขาทำอะไรแล้วก็อย่าตัดสินใจเร็วเพราะว่าเวลาที่เราโมโหเราตัดสินใจผิดแน่นอนอยู่แล้วแล้วคำพูดที่ออกมา
ไม่ได้
คำพูดที่เราออกมามันเป็นสิ่งที่ไม่โอเคแล้วก็อาจจะทำให้เนื้อคู่ของเราเสียใจเนื้อคู่หรือลูกของเราเสียใจ
อะไรนะคะ อ๋อไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนัดกันอีกทีแล้วกันกำลังใช่ใช่กำลังทำงานอยู่โอเคแค่นี้ก่อนนะคะค่ะ
บ้านหลังนี้มีกี่ห้องนอน
สอง
แล้วแต่นี่กำลังชั้นถ่ายคลิปอยู่เธอมามาอยู่ในห้องนี้ทำไมอีกห้องนึงปล่อยให้ใครหืม
อ่ะโอเค
เฮ้ยใช่ก็อย่างที่พูดไปก็คือเราก็ต้องเป็นคนที่ตั้งสติเวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นอย่าตัดสินใจ on the time at the time because สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ออกจากปากเราอาจจะเขาทำให้เนื้อคู่ลูกของเรามันเสียใจเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งสติแล้วพูดเพราะๆให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่าด่าทอกันอย่างเช่นเวลาที่เขาทำอะไรกัน
อันเนี้ยตัวเองนี่ไงเนี่ยเจอเจอแล้ว ที่ตัวเองบอกว่าอยากอยากไปกินอันนี้ใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวไปกินกันวันนี้เนี่ยจองให้แล้วร้านเนี่ยก็น่าจะขับรถประมาณสามสิบนาทีนะโอเคปะจะได้กดจองเลยอะไรอ่ะ นี่ไงบอกให้จองนี่ก็จองให้แล้วเนี่ยจะไปไหมจะได้จอง
กำปั้นใส่หน้ามึงเด้จากปากสนอมึงไปใกล้ๆไป
แรงมาก
กำลังสอนคนอื่นอยู่มึงจะจะเอาเตียงได้นี่นะหามึง สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนสวัสดีจ้าพอดีมีเพื่อนเขาถามว่ามันเป็นยังไง ก็คือ
ไม่เราถึงมีความสุขกับคนที่เรารักพูดต่อไปเลยก็เธอไปตัด
อะไรนะ
ทำยังไงถึงได้มีความสุขกับคนที่รักทุกวัน
ทำยังไงที่ไม่มีความสุขกับคนที่รักทุกวัน
ทำยังไงถึงมีความสุข
ทำยังไงที่มีความสุขกับคนที่รักทุกวันนี้ ทำยังไงที่มีความสุข
ให้ทำยังไงให้มีความสุขกับคนที่รักทุกวัน
<laughs> ทำยังไงให้ <laughs> ทำยังไงให้มีความสุขกับคนที่รักเราทุกวัน เรารักทุกวัน
ทำไมทำไมคำง่ายๆพูดไม่ได้
เราอย่าตัดสินใจ
เราอย่าหงุดหงิดง่ายๆ
เริ่มใหม่
แล้วก็เดี๋ยวพอดังอีกอันนึงแล้วเธอก็บอกว่ามึงก็รับโทรศัพท์สินี่นะอ่ะหนึ่งสองสาม
เราก็ต้องให้เกียรติก่อนละกันใช้ชีวิตคู่แล้วก็
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ให้เกียรติซึ่งก่อนละกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อย่าด่าทอกัน
อย่าด่าพอกัน
อย่าด่าทอกัน
ฮะ
ทอทอ
อย่าด่าทอกัน
อืม